สวัสดี FC น่ารักคนเฒ่า FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ตอนนี้คนเฒ่าหิวข้าวแล้วครับ FC นี่นะครับผม ตัดหวายแล้วนะครับ FC คนเฒ่าหิวข้าวแล้ว ดูรากหวายแล้วครับ FC นู่น เอาไปนู่น ไป วิ่ง วิ่ง <laughs> หมาด หมาด FC หมาดครับผม กลัวหนามปักครับ FC เด้อ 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 เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกล้วยนะครับผม ตอนนี้เอาคลิปนี้กันนะครับผม คลิปยายซ่อมหวายจะได้ไหมครับผม อ่ะ ดูเป็นท่าแล้ว ไม่น่าเป็นได้ ได้กิน อ่ะ ถือ เละ อ่ะ ถือ อ่ะ
ได้แล้ว
อู้ ซ่อมเอ๊ะ เอ๊ะ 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 แบบนี้ ดูสิ ดูวิธียายทำ ลิดแหนงออกซะก่อนครับ ไม่ลิดนะครับ FC ไม่ลิดกาบหนามออกซะก่อนนะครับ FC ซ่อมแบบนี้เลย FC เคยทำไหม นี่ว่า <laughs> วิธียายคนเดียวนะครับ FC ทำนี่ ดู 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 มันจะได้กินไหมวันนี้ ปอกหวายวันนี้มันจะได้กินแกงกันไหม FC ยายจะได้กินไหมครับ FC นี่นะครับผม เอาแล้ว วิธีปอกหวายของยายนะครับ นี่ FC นี่นะครับผม ที่อยู่ช่องโจ้สายลุย เอ๊ะ ทำแบบนั้นติ มันจะได้กิน
พอ
ไป
ต้นเดียว
ต้นเดียวละ โอ้ ใบ ไป ไปใบ ไป เพิ่นนอนกินติ๊บอีกแล้ว เพิ่นก็จะหิวข้าวเลยเด้อ FC เด้อ เบิ่งเด้อ ผักหวาน ดีนะ ไปจับได้ซะ อ้าว อ้าว มันจะได้ไหมครับ FC ปอกหวายลุ้นกันนะครับ อ้าว ไม่ได้ นี่ <laughs> รอบที่สองปอกกาบออกไม่ได้แล้วครับ FC จะปอกได้กันไหมครับ FC นี่นะครับผม
แกะมา
เอาแล้วจะได้ไหมครับ FC ลุ้นกัน บนน่าจะให้ฝีมือโจ้สายลุยขึ้นไปปอกนะครับ FC ปอกแป๊บเดียวนะครับผม FC
ไหว
นี่นะครับ วันนี้เมนูตอนเที่ยง แกงหวายใส่ผักหวานนะครับ FC กินข้าวตอนบ่ายนะครับ จะได้ไหม น้อยลงน้อยลงนะ FC เห็นไหม ค่อยๆ ค่อยๆ ตากกับมือหน่อยตี ใบหวายนะ ดี FC นะละ ปกติอยู่ซันเจอร์ซ้ายนี่ครับ อ้าว ยายทำหักแล้ว FC ดู ทำหัวหวายหักแล้ว FC ใบ้หวายก็ไม่เป็นนะครับ FC เดี๋ยวตั้งชื่อคลิปนี้นะครับผม ดูหัวหักเลยไป เดี๋ยวสุพจน์จะไปปรับไฟให้ลุกก่อนนะครับ FC
เดี๋ยวก็มันนี่เหรอลูก ต้องทำให้เขา
มันกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งนะครับผม ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปเอากล้วยต่อนะครับ